มงต้องลงแล้ว กุ๊บกิ๊บตอกกลับไว้ดีมากหลังถูกแซะเรื่องหน้าเด็ก เป็นคุณแม่ลูกสองที่เป็นไอดอลของสาวๆหลายคนสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี เราจะเห็นว่าแม่นั้นเคลื่อนไหวโพสต์ภาพอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมและวันนี้วันที่ แปด มีนาคม หกหก แม่เผยเทคนิคดูแลผิวหน้าวิธีทำให้หน้าเด็กแบบไม่เสียเงินทำเองง่ายๆที่บ้านและทำได้ทุกคนแน่นอน ซึ่งย้ำว่าเป็นเพียงหนึ่งวิธีการดูแลเท่านั้น งานนี้หลายคนต่างเห็นด้วยกับแม่ทำกันแล้วเห็นผลจริงหลายคนแต่ก็เกเดกระแสตีกลับที่บางส่วนมองว่า ใดๆก็คือยังต้องเข้าคลินิกทำหน้ากันอยู่ดี และแม่ก็ไล่ตอบแต่ละข้อความไว้ดีมาก สุภาพมากๆเช่น ชาวเน็ต มันไม่มีวิธีไหนที่ทำให้หน้าเด็กนอกจากเดินเข้าคลินิกหรอกค่ะ กุ๊บกิ๊บ คลินิกก็ต้องเข้าค่ะ แต่หลังจากเข้าถ้าไม่ดูแลก็ไม่มีค่าอะไรค่ะ ชาวเน็ต ทำหนังหน้ามาเยอะ กุ๊บกิ๊บ ใครทำแล้วสวยมั่นใจมีความสุขก็ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ ชาวเน็ต ลองไม่ไปทำศัลยกรรมสิคะ กุ๊บกิ๊บ สันแต่ไม่ดูแลก็ไม่สวยนานนะคะ ผิวต้องมีการดูแลต่อเนื่องค่ะ ชาวเน็ต หน้าไม่เด็กได้ไงสันมาขนาดนี้ กุ๊บกิ๊บ ไม่จำเป็นว่าแค่สันละนะคะ ไม่สันทำแค่ผิวก็ดูเด็กได้ค่ะ เพราะกิ๊บก็ไม่ได้สันให้หน้าเด็กค่ะ แต่ทำผิวดูแลผิวเลือกกินเลือกฉีดดูแลตัวเองในทุกๆด้านค่ะ